ชมบอนสีลูกไม้เมล็ดที่สวยงามกันอีกต้นครับ ต้นนี้ ทรงใบสวยดีนะครับเหมือนรูปหัวใจเลย แล้วเขามีหน่อแล้วซะด้วยหน่อก็ด่างสวยเลย สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่
รังบอนนครสวรรค์
มารวมกับเพื่อนๆก่อน
เรียกสั้นๆว่ารังบอนคอนวัน บอนด่างก็มีมากมายผสมได้ลวดลายสวย
วันนี้ยังอยู่ใน ชุดฟอร์มนะครับต้นนี้ยังอยู่ในชุดที่ฟอร์ม
ที่รังบอนคอนวัน
เดี๋ยว เราต้องคอยมาขยับที่ทางให้เขานะครับ เพราะว่าเราฟอร์มไว้แล้วมันเยอะ พอมันเยอะปุ๊บมันก็จะเบียดกันครับ <laughs> เบียดกันแล้วมันก็จะ บานไม่สวยงามนะครับหลอดใหม่ก็จะ เบี้ยวแทงกันไปแทงกันมา ต้นนี้ก็น่ารักนะครับ โอ้ฝักเดียวกันนะครับเนี่ย ฝักเดียวกันกับเมื่อกี้นี้เลยนะ คู่ฝักเดียวกัน แต่ได้คนละลายนะครับคนละลวดลาย สวยงามมากเลย อันนี้ออกจะแบบว่าก้านยาวๆหน่อยนะครับเมื่อกี้เป็น เตี้ยๆใบสั้นนะครับเมื่อกี้อยู่นี่ ผมต้องมาคอยหาที่วาง สลับสลับ เป็นเรื่องที่เราควรทำนะครับ เราอย่าไปปล่อยให้เขา โตเอง <laughs> โตเองเขาก็โตได้อยู่แหละครับแต่เรามาสลับ หมุนกระถางบ้างนะครับเปลี่ยนที่ตำแหน่งกันตรงไหน ต้นดูท่าทางเก้งก้าง เราก็จับมาอยู่ ใกล้ๆกับต้นที่ ต่ำๆนะครับ คอยมาหมุนไปหมุนมาเปลี่ยนทิศทางให้เขาหน่อย เขาจะได้สบายตัวครับไม่โตแบบอึดอัด อย่างนี้เนี่ยอึดอัดแล้วเนี่ยครับเนี่ย กอนี้กับกอนู้นแย่งกัน เอาออกมาก็โล่งหน่อย ฝักนี้ก็เม็ดน้อยๆไม่ใช่ฝักครับต้นนี้ เม็ดน้อยๆก้านเขียวนะครับ แต่ดูแล้วอ่อนแอเลยเพราะว่าเขาเขียวจัด อย่างนี้เนี่ยใบล่างล้มแล้ว ออกมาก่อน ขนาดนี้นี่เปลี่ยนกระถางใหญ่ได้แล้วทั้งนั้นเลยนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนลายเมื่อกี้เลย ลูกไม้เมล็ดนะครับ ก้านเขียว แต่แต่ลายไม่เหมือนกันนะครับดูนี่ต้นนี้กับต้นนี้เห็นไหมครับ อันนี้เม็ดเยอะ อันนี้เม็ดน้อยห่างๆใหญ่ๆดูไปก็คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกัน <laughs> ครับฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วยครับเดี๋ยวผมคงต้องขยับเยอะเลย ยังไม่มีเวลาทำตู้ใหม่เพิ่มนะครับถ้าตู้ใหม่เพิ่มแล้วจัดเขาห่างๆกันคงสวยเต็มเลยนะครับเนี่ย ลูกไม้เมล็ดใหม่ๆทั้งนั้นครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ